เธอจะท้องไม่ได้
ไม่ลองไม่รู้
ไม่เราไม่ถือว่าอะไร ใจเย็น
เออ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ฮะ เธอท้องเหรอ
ไปหาพี่บอลกัน นอนยัง ทำอะไรไม่ยอมนอนสักที
ก็รอเธอไง อ่ะแล้วถ่ายอะไรเนี่ย
ก็จะถ่ายตอนนอนของเราบ้างไงเพราะว่า
ถ่ายตอนนอนอะไรฮะ
เราไม่เคยมา
อะไรเนี่ย
ใครถ่ายกันแบบนี้เลย
มาแปลกๆแล้วมาแบบ
แปลกตรงไหน ไม่มีอะไรแปลกเลย
มีอะไรไหมฮะ
ไม่มี
สวัสดีครับผม
อืมไม่มีไม่มีเขาไม่ได้เธอจะกลัวอะไรเธอรู้ว่าเขา จะแกล้งเธอดิเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเลยป่ะอยากเห็นเราก่อนนอนทำอะไรกันบ้าง
ก็เนี่ย ก็นอนดูทีวีดูหนัง
อืม
แล้วก็บางที
เล่นเกมบ้าง
ก็เธอชอบให้เขานวดให้
กินขนม ใช่แต่ว่าวันนี้เธอไม่นวดหลังให้เขาเลยนะ
วันนี้ดึกแล้ว
อืมนวดหลังให้เขาหน่อย
อืม
แล้ว
ไม่เอาดึกแล้วพรุ่งนี้ได้ไหม
อยากให้นวดหลังอะ ได้ไหม แต่ว่าแต่ว่าเขามีคำถามมาถามเธอก่อน
เออ อ่ะถามว่าอะไร
แต่เธอต้องสัญญากับเขา
ฮะสัญญาว่าอะไร
ห้ามโกหกห้ามปฏิเสธด้วย
คืออะไรอ่ะ ว่าเราต้องมีอะไรแน่นอน
ไม่ได้มีอะไรก็ที่ก็บอกว่าห้าม
อ๋อลองบอกมาก่อนอ่ะลองบอกมาก่อน
ก็ห้ามโกหกก็คือเขาอยากที่จะรู้บางอย่างเกี่ยวกับเธอเธอต้องห้ามโกหกเขาไง
เร็ว
ก็เขาอยากรู้ว่า ตอนนี้เราก็คบกัน เจ็ดสิบปีแล้วนี่ ใช่ไหม
ๆอืมใช่
แล้วก็ผ่านนู่นผ่านนี่มาเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็เลยคิดว่าวันนี้เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วว่า
เดี๋ยวพร้อมอะไร
ก็ เขาอยากมีลูกเขาอยากมีลูกเขาอยากมีลูก
ฮะ
อืม
อะไรนะ
เขาอยากมีลูกแล้ว
เอาไงดีเอาจริง
อืม
ๆทำอะไรแกล้ง
บอกว่าไม่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกนะลูกเราก็มีอยู่ไง
ี ลูกอะไร
นี่เต็มตัวเลย น้องหมาไง
ไม่เอา
เธอจะท้องไม่ได้
ไม่ลองไม่รู้
ไม่เราไม่ถือว่าอะไร
เธอยังไม่รู้อะไรดีเขาไปอ่านเจอมา แต่ว่า
มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกไออ่านเจอมามัน
no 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 เขาเขาเขาเห็นมาแล้วแต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะมีลูกอ่ะมันก็ต้องทำปั๊มลูกก่อน
ไม่สามารถเป็นไปได้ อืม
อ่ะจริงๆเขาบอกมา
อ๋อเหรอ
แม่ปั๊มมันจะมาเหรอ
ไม่จริงไม่เชื่อหรอกไม่สามารถมีได้อยู่แล้ว
มีได้
เดี๋ยวเอากล้องมาทำอะไรก่อนเธอ เอากล้องมาทำอะไรก่อน ใจเย็น เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
The next morning.
ฮะ
เอ้าตื่นแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอท้องเหรอ
โอ้ยก็เจ็บเลยเนี่ย
เฮ้ย
เจ็บเมื่อคืนแล้วยังเจ็บถึงตอนนี้อีกเนี่ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ก็อย่างที่บอกว่ามาแล้ว
เฮ้ย คืนเดียวอะนะ มาเลยเหรอ
มาได้เห็นไหม เฮ้ยลุกดิ้นด้วย
อ๋อ
เฮ้ย ทำไมเขาดีใจนะเขา
อะไรอ่ะ แล้วเธอท้องได้ไงเธอเป็นผู้ชาย
เขาบอกแล้วไงว่าเขาไปเจอมามันทำได้มีวิธีอยู่ ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจดีใจมากๆเลย
อืม
อืมดีใจด้วย แล้วท้องโตมากเลยอ่ะใกล้คลอดแล้วดิ
ยังรออีกสักหน่อยนึงแหละ
อืม
อืม
ขอฟังเสียงหน่อย
ได้เลย
เฮ้ยมันมีแบบดิ้นดิ้นอ่ะ
ดีใจไหม
ดีใจครับ ได้ยินเสียงแบบเหมือนเด็กผู้หญิงเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อื
เธอท้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่นอน
ม
ขอฟังอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ยเหมือนมีเด็กผู้ชายแบบเสียงเด็กผู้ชาย
ฮะ
ร้องร้องอยู่อ่ะ
เดี๋ยว มีคนเดียวอันนี้คนเดียวอยู่
อ้าว มันแฝดเธอ
จริงๆแม่เหรอ
แฝด
ไม่ อ๋อในที่สุดเขาก็มีลูกแฝดแล้ว
โอ้ย
ดีใจอ่ะ
ไม่แฝดได้ไงเมื่อวานสองยกเลย คนหนึ่งก็มายกแรกอีกคนหนึ่งก็มายกที่สอง
อย่าพูดไป
โอ้ย ท้องได้จริงเหรอเดี๋ยวผู้ชายอ่ะ
ได้แล้ว
เฮ้ยเขา บ้าไม่เคยมีใครท้องบนโลกนี้เลยนะ
มีแล้วเขาทำได้แล้วเธอแค่ไม่เคยตามข่าวเธอไม่ตามข่าวเอง
เธอเป็นคนแรกเลยเหรอ
แล้ว
โอ้ยระวังเจ็บ
โอ้ยใช่ โอ้ย
อ๋อ โอ้ยเธอ
เวลายืนอ่ะเวลายืนแล้วเจ็บเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแบบ โอ้โหเซอร์ไพรส์เขามากอ่ะ
ไม่ใช่ดิเธอ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อไม่ได้แล้วนะจะต้องซื้อเสื้อคลุมใหญ่เลยนะ
แล้ว เธอไม่มีนมให้ลูกกินนมยังไง
นมขวดเอา
อ๋อ นมที่เขากินประจำกินไม่ได้หรอ
กินได้
ฮะ
กินได้เหมือนกัน
กินได้หรอ
กินได้อยากกินอีกรอบไหม
ไปดิ
อ๋อแต่เขาเดินไม่ได้ต้องอุ้มไป
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นั่งนี่ก่อนเธอเอานั่ง
โอ้ย เบาๆเบาๆโอ้ยเธอ
โอ้
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าดูสิเธอลูกว่าไงบ้าง
พี่เหมือนลูกเราว่าหิวอ่ะ
เออลูกเตะนะ
โอ๊ย เนี่ยเอ้ยเตะจริงเธอ
เตะใช่ไง
โอ๊ยขอบคุณนะ ที่มีลูกให้เขาได้อะ
เขาบอกแล้วว่าเขาอยากมีลูก
อืม
แล้วเธอดีใจไหม
ถ้าลูกเกิดมาหน้าตาจะเหมือนใครนะ ขอให้เหมือนเขาดีกว่า
โอ้ย
ขอให้ให้เหมือนเขาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วอีกแล้วเขาอ่ะ
ก็สิบเปอร์เซ็นต์พอไง
น้อยไป แล้วตั้งชื่อว่าอะไรดี
อืมขอคิดก่อนนะ
มีสองคนเลยนะ
สองคน โอ้สองคนเลยเหรอตอนแรกเขานึกว่าคนเดียว
นั่นนี่ อ้าวก็เธอบอกเองว่าแหม
ก็เขาบอกคนเดียวอ๋อสองคนก็ได้ คนแรกชื่อ
นั่งนี่ดิ
อืมคนแรกชื่ออะไรดี
นั่นชื่ออะไร
น้อง ลูกโป่งดีกว่า
เอามาทีดี
เออเอาลูกโป่ง
ได้อีกคนนึง
เดี๋ยวก็ขอจับดูก่อน
อีกคนนึงลูกอะไร ก็ต้องมีลูกอ่ะคำแรกลูกโป่ง
ก็ขอจับดูก่อนไง
ไม่ต้องจับเยอะเธอเพราะว่า
เออขอลูกข้างในได้ไหมแบบเขาอยากสัมผัสแบบลูกข้างในเออ
ไม่ได้ไม่ได้มันปวดท้องเธอเธอเข้าไปเขาจะเจ็บท้องเกิน
นานานานิดนึงนะ
ไม่ไม่ได้เธอ หยุดก่อน โอ้ยเขาบอกแล้วว่าอย่า
เธอใกล้คลอดแล้วเหรอเดี๋ยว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 น้องเรียกรถพยาบาลไหมอ่ะเออ
ไม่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 
เอาเหรอ
ยาเขาเจ็บน้ำยาเขาเจ็บน้ำคร่ำ
เฮ้ยโทรหาพยาบาลดีกว่าเธอ ไปโรงพยาบาลดีกว่านี่ไม่
เอาไม่ใช่ น้ำคร่ำจะแตก
เออ เออก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปคลอดไง
ไม่เธอไม่โทรไม่ไม่ ไม่โทร
แต่เธอจะคลอดแล้วไงจะไม่ฝากครรภ์ไว้
ไม่ฝากไม่ฝาก
เออ
โอ๊ย
ไปฝากครรภ์ไว้ก่อนเร็ว
ไม่ฝากนี่ดีกว่า อยู่ด้วยกันนี่แหละจะคลอดก็ต้องคลอดด้วยกันนี่แหละ
อืม เอาด้วยกันเหรอ
อ๋อหยุดก่อน
อ๋ออยากเห็นลูกนะอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไง
อยากเห็นก็ต้องมาจุบก่อนจุบลูกก่อนเห็นไหมอืม
อืม
รักหนูไหม
รักครับ
แล้วรักแม่หรือเปล่า
รักรักป๊าป๊าหรือเปล่า
รักที่สุดเลยอืม
สองคนพอเหรอ อืม
อืม
สองคนพอเหรอ
สองคนพอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ลูกอะไรอ่ะก็นี่ไงลูกโป่ง
เออ
ลองลูกโป่งโอเคไหม
ไอ้ เธอนี่เดี๋ยวเหอะ
เธอนี่ไม่มีแบบ เอ่อหลักการในการทำลูกเลยเธอรู้ไหมว่าผู้ชายสามารถท้องได้จริงเขาไปอ่านมา
เอาท้องได้จริงเหรอ
จริงแต่ว่าเธอยังทำไม่ถูกวิธีมันจะได้
ยังไงก็
เออมันสามารถทำได้
แล้วทำไมไม่ทำแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวสอนให้ไหมเอาไหม ตอนนี้เลยดีกว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
โอเคไหม
อ๋อ เอาอีกแล้วเหรอ